หูนี่ก็หยอดเข้าไปเลยได้อครับผมสนิมนี่มันมันมันนี่กินมาจากข้างในมาข้างนอกนะครับบ่แม่นกินจากข้างนอกเข้าไปข้างในนะครับมาให้ท่าเปียกๆไปเลยครับผม นะครับเห็นบ่พี่น้องมันจะเป็นดำเลยได้อครับผมนะครับเห็นบ่มันจะเป็นสีดำ ดำดีบ่ครับพี่น้อง เอ่อสวัสดีครับผมผมสุริโยภูธรอีสานอินดี้นะครับผมนะครับมื้อนี้นะครับผมผมสิมา บอกเทคนิคและวิธีการ กำจัดคราบสนิม อยู่กับตัวรถเฮาเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมกลับไปเบิ่งเพิ่น อยู่ในคลิป YouTube คือกันแหละครับผมนะครับผมไปเบิ่งอยู่ในคลิปคลิปหนึ่งนะครับผมเห็นนะครับ ผมก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ ถือว่าได้ผลนะครับผมท่าแล้ว แต่ว่าผมยังท่าบ่เบิดนะครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาบอกสูตรได้พี่น้องน้ำมันครับผมน้ำมันเครื่องนะครับนะครับผมอันนี้เป็นน้ำมันเครื่องนะครับ ผมมาถอกลงไปนะสิเป็นโซล่า เพราะว่าบ่มีสูตรตายตัวนะครับ ของผมก็สิประมาณนี้นะครับผสมกันนะครับก็ข้นครับผมนะครับ แล้วก็ เอาไปท่าขาบสนิมอยู่น้ำรถนะพี่น้อง อยู่ใต้คัดซี่คัดหยังนะครับผมเดี๋ยวผมจะพายไปเบิ้งครับผม รถมาเตะท้องเลยพี่น้อง โอ้ นะครับผมอันนี้คือ ตรงนี้นะครับที่ผมท่าไปแล้วนะครับผม นะครับเห็นบ่มันจะเป็นสีดำ ดำดีป่ะครับพี่น้อง นะครับรถผมได้ประมาณ เอ่อ สี่สามปีแล้วครับ นะครับ ทำมาทางโรงงานเขาเคลือบเคลือบเอ่อเอียงก็ อ่ากันสนิมมาให้บ่เขาเคลือบมานะครับแต่มันก็ บ่ดีนะครับผมนะครับ นี่ครับผมเดี๋ยวมื้อนี้ ผมนี่ถ้าน้ำแหนบพวกนี้นะครับพี่น้องเบิ้งครับผม นะครับมันยังจะเป็นคราบสนิมนะครับครับก่อนเขาดีท่าเขาก็ ล้างรถก่อนล่ะพี่น้องแต่ผมไม่ได้ล้างนะครับ ผมสิเฮ็ดให้เบิ่งก่อนนะครับ เนี่ยครับผมพวกนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้ครับผมเป็นคราบสนิมนะครับ ผม สิเป็นน้ำมันเครื่อง กับน้ำมันโซล่านะครับ เพิ่นว่าให้ผสมกันสูตรนี้ก็ ก็ตวงเอาพี่น้อง นะครับ ผมก็ไปเบิ่งเพิ่นมาอีกทีนึงผมเลยมาแชร์ แชร์ประสบการณ์ดีๆนะครับ เนี่ยครับผมแต่ผมนี่ถ้านี่เบิ่งนะครับเพิ่นว่าให้ทาเปียกๆไปเลยครับผม นะครับเห็นว่าพี่น้องมันจะเป็นดำเลยเด้ครับผม นะครับเพิ่นว่ากันคราบสนิม กันสนิมนะครับ นี่เห็นบ่ จะเป็นดำจังซี่ครับผม อืม เอานะครับผมเดี๋ยวมื้อนี้ผมจะมาท่าช่วงนี้ได้พี่น้อง นะครับกำจัดคราบสนิมพี่น้องผมก็ไปเบิ่งเพิ่นมาอีกทีนึงนะครับผมก็เลยมาเฮ็ดนะครับ ผมก็ถือว่ามันโอเคได้พี่น้องผมก็สิใส่แปรงนะครับ ครับเราก็ทาไป นะครับ เขาไปฉีดอยู่น้ำร้านนะครับมันก็สิ อ่ เคลือบเฉพาะข้างนอกเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าไปฉีดเคลือบสนิมนะครับแต่ว่าตัวนี้ เฮาหยอดไปน้ำหูหยอดไปน้ำหนังก็ได้นะครับสนิมนี่เพิ่นบอกว่ามันสิกินมาจาก ข้างใน มาข้างนอกเลยครับว่ามันกินจากข้างนอกไปข้างในนะครับ ผมก็ไปฟังเพิ่นมาเพิ่นว่าจังซี่นะครับ นะครับผมผมก็ทาไปนะครับ เห็นบ่ทาไปแล้วมันก็เป็น ดำดีเด้พี่น้องเห็นบ่ครับ รถเฮาก็สิเบิ่งสะอาดสะอาดดี ปุ่นข้างในผมก็ทาแล้วส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนที่เหลือผมยังบ่ทันได้ทา อ่านี่ครับหม่องหนึงพี่น้องผมทาของวันของก้อนนะครับผมนะครับ เห็นเนาะพี่น้องสิเป็นดำดำดำงามครับผมนะครับแต่ก่อนสิเป็นคราบสนิมพี่น้องสิเป็นมุนๆอุ้ยทุยจังซี่ล่ะนะครับ พอทาน้ำมันไปแล้วนะครับผมเนี่ย พวกปีกนกพวกเนี้ยครับผมนะครับ ผมว่ามันก็โอเคได้พี่น้องมันก็เฮ็ดให้รถ เป็นดำๆนะครับก็งามดีนะครับทากันสนิมพี่น้อง ผมว่าวิธีนี้น่าจะได้ผลนะครับ อ่านี่ครับผมตรงนั้นผมก็ทาไปแล้วนะครับ แต่ผมนี่ซ้ำอีกทีนึงนะครับผมผมนี่ทาให้เบิ่งนะครับ เนี่ยเขาเจ็บแปรงนะพี่น้องทาไปเลยครับผมให้มันเยิ่มเลยครับแต่ว่ามันอีคิวจักหน้อยนะครับ เอ่อเพิ่นบอกว่าน้ำหูนี่ก็หยอดเข้าไปเลยได้ครับผมนะครับเพราะว่าสนิมนี่มันมัน มันนี่กินมาจากข้างในมาข้างนอกนะครับบ่แม่นกินจากข้างนอกเข้าไปข้างในนะครับ นี่เขาก็ทาไปเลยพี่น้องเห็นบ่ ครับ นี่ผมทามันนั้นมันก็ดำดีเด้พี่น้องนะครับ เนี่ยถ้าให้มันเยิ่มไปเลยพี่น้องมันก็สิไหลเข้าไปน้ำหูน้ำหยังนะครับ นี่ครับผม ทาไปเลยครับ ที่แรกผมบ่ได้รักษาเนาะผมเลย เข้าไป search เบิ่งใน YouTube แล้วครับว่ามันสิมีวิธีใดกำจัดสนิมนะครับผมก็เลยไปพ้อคลิปนี้พอดีนะครับ เพิ่นใส่ น้ำมันเครื่อง นะครับ ผสมกับ น้ำมันโซล่า ที่เราเติมรถนี่แหละพี่น้องนะครับผมเห็นไหมพี่น้อง มันก็สีดำมันก็จะเป็นคราบจังซี่แหละครับเดี๋ยวก็แห้งครับผม นะครับฝุ่นก็สิบ่จับนะครับ ถือว่าโอเคได้พี่น้องเดี๋ยวผมสิให้มาเบิ่ง ช่วงนี้นะครับ นี่พี่น้องเห็นตรงเอ่อ ตรงนี้ป่ะครับนี่นี่ครับ ดำดีได้พี่น้อง นะครับผม เนี่ยผมทราบไปบางหันก็ดำดีครับผม นะครับ อ่าสรุปนะครับเนาะ ก็ ถือว่าได้ผลนะครับ ผมก็ลองมาเฮ็ดเบิ่งนะครับผมพี่น้องคันพี่น้องผู้ใด สิลองเฮ็ดเบิ่งก็บ่เสียหายได้พี่น้อง หรือว่าพี่น้องมีวิธีใดที่ดีกว่านี้ก็ ลองเฮ็ดเบิ่งครับผมแต่ว่าผมว่าวิธีนี้ ผมว่ามันโอเคครับ เนี่ย ผมว่ามันก็ดำดีนะครับเห็นบ่ตา นะครับ